เธอทำใจฉันกระวนกระวายแค่เธอสบตากัน ยังมีเธอข้างกายขึ้นมาแบบโดยพลัน มันเสียอาการควบคุมตัวเองไม่ทัน รู้ตัวอีกทีคือยอมเธอซะแล้วอ้าวเธออยากได้ หรือว่าแสงอาทิตย์ที่คอยประดับฟ้าฉันจะคว้ามันมา For you ทั้งหมดที่มีจะขอยกให้เธอ ยอมเทให้เธอหมดทั้งหน้าตักยอมให้เพื่อเธอเป็นที่รัก ไม่เคยคิดจะพักก็รักก็รักให้ทำไง ยอมให้เธอคนเดียวแค่คนนี้พอขอรักแค่เธอคนเดียวเรื่อยไปให้เป็นคนในใจก็ยอมสิ่งนั้นเพราะเป็นเธอเอาทุกคน Yeah ถ้าหากว่าเกมนี้ฉันจะแพ้ จะแพ้จะแพ้ให้เธอ If I lose then let it be Cause your love's enough for me yeah ยกให้เธอเป็นคนคนเดียวที่พิเศษ ใจมันรวนรวนอย่างนี้เพราะเธอเป็นเหตุ Feel กำลังดี มีเธออย่างนี้จบแค่เกมนี้เอาไปเลยหมดทั้งใจ ฉันจะเก็บมา หรือว่าแสงอาทิตย์ที่คอยประดับฟ้า ฉันจะคว้ามันมา For you ทั้งหมดที่มีจะขอยกให้เธอเอาเต้นได้ป่ะ หน้าตักยอมให้เพื่อเธอเป็นที่รัก ไม่เคยคิดจะพักก็รักก็รักให้ทำไง ยอมให้เธอคนเดียวแค่คนนี้พอขอรักแค่เธอคนเดียวเรื่อยไป ให้เป็นคนในใจก็ยอมสิ่งนั้นเพราะเป็นเธอ Oh, oh. โอ้ยสุดยอดมาก All in, all in, all in All in, all in, all in ไหนขอฟังเสียงทุกคนหน่อย
มา
คิดว่าร้องกันได้ไหม ยอมให้เธอคนเดียวแค่คนนี้พอขอรักแค่เธอคนเดียว ให้เป็นคนในใจก็ยอมสิ่งนั้นเพราะเป็นเธอ Oh, oh, all in for you everything For you everything For you everything All in for you everything yeah
นะครับเพิ่งปล่อยเพลงไปเออ
โอ้ย ครับผมก็เพลงใหม่ครับ All In ครับผมเพิ่งปล่อยเพลงไป
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนแรกบอกช่วยร้องกันไง
ไม่ผมเห็นว่ามันเป็นเพลงของคุณไงผมอยากให้คุณได้มีโอกาสแบบร้องอย่างเต็มที่อ่า
อ๋อ โอ้ยขอบคุณมาก ๆ เลยครับผมขอบคุณมาก ๆ เลย
ครับ
ก็ฝากกันด้วยนะครับ All In นะครับผมเพลงใหม่ครับ แต่วันนี้ไม่ได้มีแค่เพลงเดียว
ใช่
มีอีกเพลงหนึ่งนี่พิเศษมาก
มีอีกเพลงหนึ่งพิเศษมากๆ ผมเชื่อว่าแฟนๆทุกคนน่าจะ
ๆ รู้จัก
รู้จักและอยากเห็นเราร้องด้วยกัน
และบอกเลยว่าเราไม่เคยร้องเพลงนี้ที่ไหนกันเลย
เออ